ครับอยู่ผมไทบ้านคนหากินหมานนะครับวันนี้มาอัปเดตนกเขาชวาให้ดูนะครับ นี่ผมได้อาบแดดแล้ว ฉีดน้ำอาบแดดนะนกเขาชวาตัวนี้ นี่ ที่ผมต่อได้วันนั้นนะครับ นี่ก็เป็นนกเขาใหญ่ที่ผมคัดไว้แล้วนะครับ คัดไว้เล่นปีหน้านะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้เล่นหรอกครับ เก็บไว้เล่นตัวเดียว มีทรงแบบ ปากขอตัวหนึ่งนะครับทรงมัน เป็นนกมงคลนะครับเสี้ยนสอด้วยอยู่ในตัวนี้แหละในกรงเนี่ยตัวหนึ่งครับ ที่ว่าจะแจกนะครับถ้าครบ 1,000 ผู้ติดตามนะครับจะแจกนกต่อ1ตัว กับนก มงคล1ตัวนะครับ นี่นกที่ผมคัดไว้เล่นปีหน้านะครับนี่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ในนี้นะครับตัวหนึ่งตามมานานนะครับกว่าจะได้ วันนี้ก็มาอัปเดตนกเขาชวาครับผม นี่ ตอนนี้น้องก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันนิ้วดูที่นิ้วนะครับ เดี๋ยวซูมก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่ครับดูที่นิ้วนะครับ โดนเส้นผมรัดนะครับ ผมได้แกะออกไปแล้วเกือบขาดนะครับ แล้วก็นิ้วไม่มี2นิ้วนะครับ ขาข้างขวานะครับ ก็น่าสงสารนะครับต้องช่วยไปก่อนนะครับเดี๋ยวปล่อยไปข้างนอกเดี๋ยว โดนกลับมาอีกนะครับ ต้องเลี้ยงต่อไปครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นนก คัดไว้แล้วนะครับ ตัวไหนไม่ดีผมก็ปล่อยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับเปลืองอาหารด้วย นี่อันนี้ก็นกคัด นี่ นี่ครับ นกเขาชวานะครับเริ่ม นิ่งนะแต่ก็ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เพิ่งฉีดน้ำไปเมื่อกี้นะครับอาบแดดสักหน่อย นิ้วไม่ค่อยดีนะครับเลยต้องเลี้ยงไว้ก่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนกรงด้วยนะครับเพื่อว่าเดี๋ยวนิ้วเขาไปเกาะกับกรงเนี่ย ใส่เป็นกรงไม้ดีกว่าครับผม นี่มาอัปเดตให้ดูแล้วนะครับ นกเขาชวาวันนั้นนะครับขันแล้วนะครับ ขันเมื่อวานได้มาวันเดียว น่าจะวันเดียวหรือ2วันเนี่ย ขันแล้วนะครับ ร้องให้ได้ยินแล้วเสียงใหญ่ด้วย นี่ก็เป็นนกเก็บไว้นะครับ รอแจกถ้าผู้ติดตามครบนะครับกับนกต่อ1ตัว นี่ครับ นกคัดที่เก็บไว้เล่นปีหน้านะครับ นี่ครับ โอเคครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนกเขาชวาให้ดูใหม่อีกรอบนะครับว่าอาการเป็นไงบ้างนะ สวัสดีครับ